สวัสดีค่ะเบลค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เบลมี trick ดีๆจะมาแจกทุกคนอีกแล้วค่ะ ก็คือวันนี้จะมาสอนทำพื้นหลังกระดาษร้อยปอนด์นะคะ แบบนี้เลยทุกคนคือมันน่ารักมากเหมือนมี texture เป็นกระดาษร้อยปอนด์เหมือนเราวาดรูปลงกระดาษร้อยปอนด์จริงๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ รูปกระดาษร้อยปอนด์แล้วก็รูปพื้นหลังที่เราชอบนะคะ เข้าแอป Pinterest นะคะ แล้วก็ค้นหาว่ากระดาษหนึ่งร้อยปอนด์นะคะทุกคน แล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ หากระดาษร้อยปอนด์นะคะ ที่เป็นแบบแบบนี้นะคะ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มากดที่สามจุดนะคะ จากนั้นกดดาวน์โหลดรูปนะคะ จากนั้นให้เราเพิ่มหน้ากระดาษขึ้นมานะคะทุกคน เบลจะเพิ่มเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ไปที่รูปกล้องนะคะ เพิ่มรูปภาพพื้นหลังที่เราชอบได้เลยค่ะ กดขยายให้พอดีกับหน้ากระดาษนะคะ จากนั้นให้ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดยกเลิกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเพิ่มรูปกระดาษร้อยปอนด์ของเรามานะคะ เอาไว้ที่ layer ด้านบนนะคะ แล้วก็ขยายให้เท่ากับพื้นหลังเลย แล้วกดยกเลิกค่ะ จากนั้นนะคะให้มากดที่คำว่าธรรมดานะคะ แล้วก็มาเลือกที่ multiply ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนคือจะได้ texture กระดาษร้อยปอนด์แบบพื้นหลังของเราแล้วนะคะ นี่น่ารักไหมทุกคน น่ารักมาก เบลมีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ จะมาบอกทุกคนนะคะ ก็คือถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันเข้มไปใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับความเข้มความจางนะคะ ปรับตามความชอบได้เลยค่ะ อันนี้เบลก็จะปรับไปที่ประมาณหกสิบห้านะคะ ทุกคนสามารถปรับตามความชอบของทุกคนได้เลยค่ะ วันนี้เบลก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเบลไว้ด้วยนะคะ ทริคหน้าเบลมีอะไรดีๆจะมาสอนจะได้แจ้งเตือนนะคะ บ๊ายบายค่ะ